ครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาเปลี่ยนตัวมอเตอร์นะครับเป็นตัวมอเตอร์ของเครื่องดูดฝุ่นนิลฟิสนะครับอ่าเราก็เริ่มจากการแกะน็อตนะครับขันน็อตออกเลยนะครับจะมีน็อตด้วยกันอยู่สามตัวนะครับอ่ามีด้านท้ายหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ทางด้านบนนะครับอีกสองตัวนะครับเราแกะน็อตนะครับทั้งสามตัวออกแล้วก็ดึงฝาออกได้เลยนะครับ นี่ครับก็ขันนะครับทั้งสามตัวนะครับจากนั้นเราก็ดึงฝาเลยนะครับดึงออกเลยนะครับถอดง่ายนะครับอ่าเราก็ดึงฝาแบบนี้เลยนะครับ นะครับก็ติดสวิตช์นะครับก็เอามือดันนะครับก็ออกแล้วนะครับ ครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มนะครับ ถอดนะครับถอดตัวมอเตอร์นะครับเพื่อเราจะทำการเปลี่ยนนะครับก็ถอดนะครับฝานะครับตัวที่คุมมอเตอร์นะครับออกถอดออกเลยนะครับอ่าก็จะเราก็จะเห็นมอเตอร์แบบนี้นะครับตัวยางนะครับพวกยางพวกอะไรเราก็เก็บไว้นะครับเก็บไว้นะครับอ่าเก็บไว้ให้ดีนะครับตรงสายไฟนะครับตรงนี้นะครับจะมีนะครับเป็นหางปลานะครับสองอันนะครับเราก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับจิ้มแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับถอดออกง่ายนะครับเป็นซ็อกเก็ตนะครับ จากนั้นเราก็ขันน็อตนะครับ จากนั้นเราก็ขันน็อตนะครับก็จะมีน็อตนะครับที่ใช้ยึดนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับเราก็ขันออกให้หมดเลยนะครับ นะครับก็ไล่ขันออกให้หมดเลยนะครับทั้งทางด้านข้างนะครับทางด้านข้างก็มีนะครับแล้วก็ตรงนะครับตรงกลางนะครับตัวเครื่องก็มีนะครับก็ขันให้ครบทุกตัวนะครับจากนั้นเราก็จะดึงนะครับตัว ฝาที่ประกบอีกชั้นออกได้นะครับ นี่ครับอ่าครับ ครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะนะครับยังไม่เคยแกะนะมันก็จะแน่นนิดนึงครับอ่าเราก็ขันน็อตนะครับให้ทุกตัวนะครับจากนั้นเราก็นะครับค่อยๆนะครับค่อยๆอ่าเขย่านะครับค่อยอ่าเขย่าครับกดตัวมอเตอร์ลงไปนะครับเพื่อจะให้นะครับตัวฝามันเปิดนะครับ นี่เลยนะครับประมาณนี้นะครับอ่าพอมันเปิดแล้วเราก็แกะออกได้เลยนะครับ นี่นะครับอ่าก็จะมีสายกาวด้วยนะครับแกะสายกาวออกนะครับ นี่ครับเพราะเรายังไม่ได้ใช้อะไรนะครับก็ถอดออกเลยนะครับจากนั้นเราก็ดึงนะครับดึงฝาออกได้เลยนะครับอ่าแค่นี้เราก็จะเห็นตัวมอเตอร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการเปลี่ยนนะครับทำการเปลี่ยนตัวมอเตอร์นะครับการเปลี่ยนก็ง่ายนะครับ นี่นะครับจะมีพวกตัวยางนะครับมีพวกตัวยางเราก็เก็บไว้ดีๆนะครับต้องใส่นะครับใส่คืน นะครับเหมือนเดิมนะครับอ่าตัวมอเตอร์นะครับการจัดเรียงอะไรนะครับเราก็เรียงเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับอ่าลูกใหม่นะครับลูกใหม่ที่เรานำมานะครับ ก็ใส่นะครับวางไว้นี้เลยนะครับการวางมอเตอร์นะครับจะมียางรองนะครับจะมียางรองทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนเลยนะครับ อ่าจะมีทั้งด้านล่างด้านบนเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นยางกลมนะครับ นะครับอ่าแล้วก็จะมียางนะครับที่คุมนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับด้านบนจะมีสองอันนะครับอย่าลืมนะครับ นี่นะครับจะมีอันที่อันล่างอันนึงนะครับแล้วก็อันบนอันนึงนะครับเราก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับที่เราถอดยังไงนะครับใส่ให้พอดีใส่ให้ตรงล็อกนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่เราถอดครับจากนั้นเราก็ใส่ฝาได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวจะมีการเรียงมอเตอร์นิดหน่อยนะครับเราก็จัดนะครับจะเรียงมอเตอร์นะครับมันจะเป็นล็อกนะครับอ่าล็อกพลาสติกนะครับกับตัว ร่องของมอเตอร์นะครับเราต้องเล็งให้ตรงกันนะครับ ไม่ยากนะครับ นี่นะครับ ก็ขยับให้พอดีล็อกนะครับตอนเราแกะเราก็ดูด้วยนะครับแต่ตัวนี้นะครับมันจะทำมานะครับให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับ อาจจะเป็นรอยนะครับเป็นรอยบากนะครับให้เรานะครับวางตัวยางนะครับกับตัวฝาพลาสติกนะครับให้ตรงกันนะครับวางให้ตรงกันนะครับ ครับอ่าพอลงล็อกแล้วเรากดเลยนะครับกดลงไปเลยนะครับ อ่าเราจัดเรียงนะครับจัดเรียงตรงแล้วนะครับพอดีล็อกแล้วนะครับอ่าเราก็กดฝานะครับกดฝาตัวพลาสติกนะครับ ปิดลงไปนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับมียางอีกชั้นหนึ่งอย่าลืมนะครับจะมียางนะครับตัวนี้จะใช้คุมนะครับคุมปากมอเตอร์นะครับ เราก็ใส่กับตัวพลาสติกนะครับใส่กับตัวพลาสติกนี้นะครับ นี่นะครับอ่าจากนั้นนะครับเราก็มาขันนะครับขันน็อตยึดเลยนะครับอ่าเราเมื่อกี้เราเรียงเราเรียงมอเตอร์แล้วนะครับ ก็ยึดเลยนะครับยึดให้แน่นเลยนะครับ ก็ขันนะครับขันน็อตให้ครบทุกตัวนะครับ ขันน็อตให้ครบทุกตัวนะครับ นี่นะครับอ่าขันให้ครบทุกตัวนะครับ ครับพอเราขันน็อตนะครับเสร็จหมดทุกตัวแล้วนะครับจากนั้นนะครับเราก็นำตัวครอบนะครับตัวครอบอ่าปากนะครับตัวมอเตอร์นะครับมาปิดได้เลยนะครับอ่าก็จะเป็นตัวยางนะครับที่ใช้นะครับป้องกันฝุ่นนะครับแบบนี้นะครับเราก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับใส่ให้ตรงล็อกนะครับอ่าพอเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็มาไล่นะครับไล่ตัวสายไฟแล้วนะครับเพราะว่าเราจะปิดฝานะครับ อันดับสุดท้ายเลยนะครับก็มาไล่นะครับเรียงตัวสายไฟให้ดีนะครับอ่าก็เรียงนะครับ ค่อยๆเก็บสายไฟนะครับเก็บสายไฟให้ดีนะครับอ่าร้อยมาเลยนะครับร้อยอ่าร้อยมาแบบนี้เลยนะครับเก็บให้ดีนะครับสายไฟจะเอาไว้ในตัวเครื่องนะครับจะไว้ทางด้านในนะครับอ่านี้ก็จะเป็นหางปลานะครับเราก็ เสียบนะครับเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับเสียบเข้าไปในมอเตอร์ตัวใหม่ของเรานะครับ อ่าก็เสียบไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เช็คนะครับว่าสายแน่นหรือเปล่านะครับก็ลองดึงนะครับลองขยับดูนะครับอ่าแล้วเราก็มาไล่นะครับเก็บตัวสายไฟให้ดีนะครับ อันนี้เราจะคุมฝาแล้วนะครับก็ไล่เก็บนะครับตัวสายไฟให้ดีนะครับอลองดูว่าสายไฟนะครับ เราเรียงดีไหมนะครับแล้วก็ดูสายกาวนะครับดูสายกาวให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่นะครับให้ตรงล็อกเลยนะครับใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับอ่าก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราก็เก็บสายไฟด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ขาดนะครับ ตอนนี้เราปิดฝานะครับอ่าก็จะเป็น ช่องนะครับให้ใส่สายไฟนะครับ ก็ทำมาเป็นช่องเลยนะครับ เราก็เรียงให้ดีนะครับ อ่าตัวสวิตช์เราจะวางไว้แบบนี้นะครับ พอเราได้แบบนี้แล้วนะครับ อันนี้เราเสร็จแล้วนะครับ เราเรียงสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการคุมนะครับ คุมตัวฝานะครับ จะทำการปิดฝานะครับ นี่ครับอ่าก็ ครอบนะครับ ครอบไปได้เลยนะครับครอบไปได้เลยนะครับอ่าแล้วมันจะมีนะครับตัวแกนนะครับ ตัวแกนที่ใช้นะครับ ดันนะครับ ตัวระบายลมนะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ ให้มันตรงตรงช่องนะครับ ใส่ไปให้ตรงช่องนะครับอ่าใส่ไปให้ตรงช่องมันก็จะลงแล้วนะครับ อ่าจากนั้นเราก็นะครับมาจัดนะครับตัวสวิตช์นะครับ นะครับจัดตัวสวิตช์นะครับ ให้ลงล็อกนะครับ นะครับอ่าพอเราใส่นะครับสวิตช์ลงล็อกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นะครับจะมาทำการคุมนะครับตัวฝานะครับ ตัวนี้มันต้องให้เป๊ะนะครับ ให้เป๊ะทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งตัวสวิตช์นะครับอ่าแล้วก็ตัวฝานะครับ เราก็พยายามใส่นะครับ มันจะมีล็อกของมันนะครับอ่าถ้าไม่ตรงมันก็จะไม่เข้านะครับ ถ้าไม่ตรงมันก็จะไม่เข้านะครับอันนี้ก็ลองขยับดูนะครับ นี่ครับอ่าพอเราใส่นะครับตรงล็อกแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการยึดน็อตเลยนะครับน็อตสามตัวนะครับที่เราถอดตอนแรกนะครับ อ่าก็จะมีน็อตด้วยกันอยู่สามตัวนะครับ เราก็ยึดนะครับขันยึดไปเลยนะครับให้แน่นเลยนะครับเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นฝานะครับนี่นะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนตัวมอเตอร์นะครับเครื่องดูดฝุ่น นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ